สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ที่ช่องวิถีคนชนบท Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้ว วันนี้ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือพวกแอนกำลังจะตำแตงใส่เส้นขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นส้มตำสูตรคนเดินป่านะคะ ที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นเส้นขนมจีนนะคะ พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเส้นขนมจีนมานะคะ แต่ว่าพวกเราก็เลยเอามาทำเป็นสูตรคนเดินป่านะคะ ก็ฝากกดติดตามกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้พี่หมูอ้วนก็กำลังสับแตงกวานะคะ วันนี้นะคะคลิปก็จะลงดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้พวกเราไปหักข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดของป่า นี่นะคะ <laughs> โอ้ ที่นี่หนาวแล้วนะคะทุกคน หนาวตอนกลางคืน กลางวันร้อนมากเลย ที่ไหนอากาศเป็นยังไงก็คอมเมนต์ทักทายกับแอนได้นะคะ เดี๋ยวแอนจะตอบคอมเมนต์ทุกๆ คอมเมนต์เลยนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มันตำส้มตำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวเย็นที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่ให้เส้นขนมจีนเส้นใหญ่ๆ มานะคะ ค่ะ ว่าตอนแรกก็ว่าจะทำน้ำยาอยู่นะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาและดึกก็เลยไม่ได้ทำน้ำยานะคะ ก็เลยตำใส่แตงนะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาตำแตงใส่เส้นขนมจีนนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สีสันน่ากินไหมคะ เป็นพริกแห้งแดง ได้กลิ่นน้ำปลาร้าผสมแตงกวาอร่อย น่าอร่อยมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะ ก็มาทักทายกันพอให้หายคิดถึงนะคะ แอนก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถ้าไม่เห็นแอนลงคลิปก็แสดงว่าแอนยังไม่ว่างนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย